ครับเราเป็นสิงโตที่คอยล่าเหยื่อแต่ไม่ใช่เพื่อมาเป็นอาหารนะครับ ไปล่าเหยื่อที่โดนถูกพิษภัยต่างๆภัยพิบัติต่างๆนะครับเราไปล่าเพื่อช่วยเหลือเขานะครับมันเป็น มันเป็นกิจกรรมที่บารมีทาน
เยอรมันในบ้าน
นะครับ การเราทำบุญเนี่ยนะทำบุญทำวัดทำสร้างโบสถ์สร้างศาลาพวกเราก็ผมก็เชื่อว่าท่านก็คงทำกันเยอะนะครับแต่บารมีทานเนี่ยนะครับ เราต้องทำเองนะครับเป็นไลออนเนี่ยนะครับ มือถึงมือนะครับ ไม่ได้ฝากใครไปเพราะฉะนั้นเวลาสโมสรมีกิจกรรมนะครับก็มาร่วมกันนะครับมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยถ้าเปรียบเสมือนรถคันหนึ่งเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์เป็นผู้นำ ให้สโมสรขับเคลื่อนก็คือ ไลออนที่มีฐานะ
สายตามันก็แก่ลงไปเรื่อยๆ มองก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มองไกล นายกนิรดี จากการเป็น ทำงานราชการ ทำงานชุมชน แล้วมาอุทิศตนเพื่อสังคมเนี่ย
ระบบบัญชี
ครอบครัวก็สนับสนุน
ระบบบัญชีอำเภอ
ใช่ ทำงานจนไลออนเป็นที่ยอมรับของอำเภอ ขอบคุณท่านมากๆนะ
อยู่กันมานานแล้วคนนี้ตั้งแต่เริ่ม
นายกอมรรัตน์
เริ่มก่อตั้ง
เข้ามาเป็นสมาชิก ตอนแรกก็ไม่กล้าเป็นนายก ทำไปทำมาบอกขอเป็นเถอะเหมาะสม หลายคนก็บอกผมมาสนับสนุน ผมก็พูดบอกปีหน้าท่านเป็นนายก ท่านก็เป็น จนตอนนี้ได้รับการโปรดเกล้าเป็นผู้รักษาทบก็ดีใจด้วย ขอบคุณมากนะที่เป็นนายก นายกยุทธนาอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับรถโมบายเคลื่อนที่ที่องคมนตรีมา ปีนั้นผู้ว่าเรืองชัยเป็นผู้ว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ผมกำลังขึ้นไปเป็นบอร์ดโลก องคมนตรีกำธนมาเหยียบพื้นที่ท่าน แล้วบอกให้ผมพ่วงรถสาธารณุกรมไปที่บ้านโป่งเอาไปโชว์ใช่ไหม รถนี้เปิดนะฮะ เปิดเป็นโมบายให้คนอ่านหนังสือเด็กอ่านหนังสือแล้วก็เคลื่อนที่ไปได้ เป็นรถที่เป็นนวัตกรรมของคนที่นี่ ขอบคุณนายกยุทธนานะ นายกถาวร
ครับ
เวียนอีกครั้ง อดีตนายกท่าเรือพระแท่น
ครับ
และยังกลับมาเป็นนายกสโมสรท่ามะกาการ
ทับกาการ สองปี
สองสมัย
สองสมัย สโมสรท่าเรือพระแท่นก็ไม่ได้สูญสลายนะครับ มีลูกมีหลานสองสโมสร ผมออกมาผมก็มาตั้งท่ามกาการ สิริก็มาตั้งสโมสร
สามพรานโพแก้ว
บอกนี่นี่สโมสรพี่เลี้ยงนี่นายกสโมสรท่าเรือพระแท่น
เพราะปีที่เราก่อตั้งแล้วธัญพรเป็นนายก
เป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงตอนนั้นเป็น
ท่าเรือพระแท่นผมท่านนายกสามสมัย เหรียญสามเหรียญ ขอให้แข็งแรงนี้ต่อไปนะ
ครับ
และฉลองยี่สิบปีทางการผมจะมา
ก็ ก็คงอยู่ได้แค่ แค่อายุแต่เหรียญคงอยู่ได้นานนะเหรียญอันนี้ร้อยปีนะครับ เหรียญอันนี้ผมเป็นนายกร้อยปีนะครับ
ไม่อะผมจะมา ผมจะมาฉลองท่านเก้าสิบ
มีอันเดียว
เก้าสิบเก้า
นายกร้อยปีแต่ไม่ใช่ร้อยปีอายุนะครับ
เพื่อนไลออนครับ เพื่อนไลออนครับตอนนี้ สิบเจ็ดปี อีกสามปีฉลองยี่สิบปีเป็นทางการก็ฉลองห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบวันนี้ฉลองแบบภายใน เพราะฉะนั้นฉลองยี่สิบปีไกดิ้งล้านถาวรจะอายุเก้าสิบ
ไม่ไม่ทราบจะอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้สบายเก้าสิบเอ็ดปีขอบคุณมากเชิญนั่งลงครับขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ต้องถามท่านเรืองใจ
นายกจรุน ขอบคุณมากกล้ากล้ากลัวกลัวจะเป็นดีไม่เป็นดีนายก ไม่ค่อยมั่นใจเลดี้ที่บ้านก็บอกเฮ้ยดีแล้วเหรอพี่ไม่เป็นดีแล้วเหรอดีพอเป็นแล้วดี smart ดูดี ปีนั้นทำโครงการเยอะ ไปมอบทุนเด็กมากชวนผมมาทำกิจกรรมวีลแชร์ด้วยขอบคุณมากนะนายกจรุน นายกบัณฑิต เลดี้สิริพรชื่อเดียวกับเลดี้ผมเลยยืนขึ้นหน่อย นายกบัณฑิต และเลดี้สิริพรเป็นคนกตัญญูกตเวทิตามากๆทุกวันนี้ทุกวันแม่ยังล้างเท้าให้แม่เลย ยังพาแม่ไปฉีดวัคซีน กตัญญูทำให้ท่านเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและยิ่งท่านทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทยิ่งก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นขอบคุณท่านอีกครั้งและเลดี้สำนักงานสโมสรแห่งใหม่ท่านไป ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปอินเดีย ไปบำเพ็ญบุญที่อินเดียถูกไหมผมจำแม่น วันที่ผมไปผมไปกราบ องค์รูปปั้นของนายกก่อตั้ง แล้วบอกว่าแล้วแดงไม่อยู่ผมจะมาขอบคุณแล้วแดงว่า อุตส่าห์ให้ใช้พื้นที่ตั้งใจใช้พื้นที่ของบริเวณ ศูนย์รถนะครับ เป็นออฟฟิศแล้วตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ และใช้เป็นศูนย์วีลแชร์ที่ให้ผู้พิการมารับไปใครบริจาคก็มาที่นี่ที่นี่เป็นสะพานบุญคนรับมาให้คนรับมารับคนให้เอามามอบ ขอบคุณมากฝากขอบคุณเลดี้ด้วยนะขอบคุณทั้งครอบครัวเลย อยู่ไหนครับโอ้ เลดี้ยืนขึ้นหน่อยขอบคุณเลดี้เนาะ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะขอบคุณครอบครัวพิมพ์น้อยด้วยถูกไหมครับผมจำถูกไหมขอบคุณมาก ท่านนายกพงเพชร สรรพากรพื้นที่ โอ้
<laughs> สัมภากรนู่น
แหมจะดูว่าจำได้ไหม
เห็นไหมไม่ใช่คนเดียวนะสอง
สองสองท่านนี้คล้ายๆกันนะฮะ เหมือนคู่แฝดนะฮะ ขอบคุณนายกพงเพชรนะไอ้กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมชอบมากถึงแม้จะมาร่วมบ้างไม่ได้ร่วมบ้างแล้วการที่ท่านลงไปที่รพสตสถานีอนามัยช่วงโควิดนะที่ไปช่วยกันคัดกรองไปช่วยกัน หาเครื่องไม้เครื่องมือนะ ดีมากๆขอให้ทำต่อไปขอบคุณและชื่นชมมากขอบคุณมากครับ ไปผ่าต้อมาหรือเปล่าถึงใส่แว่นดำ
ยังไม่ ไม่ถึงเดือน
เมื่อก่อนมาถึงเนี่ยเสียงก็จะดังมาไกลเลยเพราะเป็นคนพูดเสียงดังมาก นายกอนันต์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะ เรารู้จักกันจะสามสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณที่เป็นพี่ จำได้จากท่านนายกวีรชัยแล้วก็เป็นนายกศักดิ์ชัยซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ฝากขอบคุณแล้วพันโทศักดิ์ชัยด้วยแล้วก็มาเป็นท่านใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็หานายกก็คิดว่าเอ๊ะใครมาเป็นนายกก็ขอบคุณท่านนายกอนันต์อีกครั้งหนึ่งที่ประสานงานเทศบาลตำบลประสานงานชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ทำให้ร่อนท่ามะทาเข้าไปอยู่ในใจของประชาชนท้องถิ่นขอบคุณมาก นายกดารา เหลืองประเสริฐกุล เหลืองประเสริฐ
ประเสริฐ
จะติดกุลทุกที
เปลี่ยนนามสกุลก็ได้ <laughs>
นะครับ นายกดาราขอบคุณมากในปีนั้นเนี่ยนายกดาราก็ทำอะไรเยอะแยะนะ แล้วก็ไปกรุงเทพบ่อยมาก
อืม
ผมจำได้นายกดาราให้ทุเรียนผมบอกเป็นทุเรียนเมืองกาญ ฉลอมนั้นก็ได้ทานอร่อยอร่อยทั้งครอบครัวผมต้องขอบคุณนายกดาราที่ทำให้ไลออนพี่ๆในกรุงเทพรู้จักไลออนท่ามะกาเพราะว่าเป็นตัวแทนที่ไปประชุมบ่อยมากขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ร้อยตรีธนากร เจียหมูและเลดี้
ดีไม่มา
ท่านประธาน ท่าน
หิวแล้ว
ไลออนมงคล เกศสวัสดิวงศ์และเลดี้
<laughs> มงคล
มงคลธนปิยานนท์และเลดี้
<laughs> มงคลเปลี่ยนนามสกุล
นะครับ เกือบเก้าสิบแล้วนะครับให้อภัยผมนะครับ ท่านผู้ว่าเรืองชัยจินตะรุ่งเรืองชัยผมผมจำชื่อเก่าได้ชื่อใหม่ ชื่อว่ามงคลผมไม่เรียก จะเรียก
ไม่เรียกอะ
ท่านเรืองชัย ท่านเรืองชัยจิตตะรุ่งเรืองชัยเพราะว่าคนนี้ ท่านเดินกับท่านสิรินะ
อืม
ถ้าประกาศการถ้าเริ่มมีอะไรท่านมาทุกทีเลยคนนี้ ช่วยผมมาเยอะคนเนี้ย ท่านรองผู้ว่ากำพล
อืม ปีหน้าเป็นผู้ว่า
ผู้ว่า
<laughs> ปีหน้าเป็นผู้ว่า <laughs> เอออีกรอบหนึ่ง
ท่านรองผู้ว่ารับการเลือกตั้งคนที่หนึ่ง
เออ
ท่านร้อยตรีธีรพัฒน์รุ่งราตรี ท่านรองผู้ว่ารับการเลือกตั้งคนที่สองสุรวีนิ่ม ผู้ว่าจิระสุนทร นะครับ เลขาธิการภาคไลออนอรุณ
ชื่อเก่าชื่อเก่า
ไลออน รุ่งอรุณบุญรอด ครับ เหรัญญิก แสงจันทร์เอี่ยมสะศรีนะครับ ท่านภูมิภาค ท่านประธานเขต นายกต่างสโมสร